คืองี้นะ ว่าแต่ตรงนั้นทำอะไรกันวะเนี่ย กูเข้ามาเจออะไรเนี่ย ก็คือว่าไม่ได้ลงคลิปที่เล่นเอ็ดการ์นานแล้วนะคะ ก็เลยต้องขอ airtime ให้น้องเอ็ดการ์สักหน่อยแล้วกันนะ เป็นคลิปที่ลงเอาไว้กันคนดูในช่องเหงานะคะ เพราะว่าตอนนี้สตาร์เด๋ออยู่กทมค่ะ ไปเดี๋ยวจะรีบไปทำคลิปพากย์นะคะ
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกและก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง สามแสน คน
ตาเด๋อเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาร์เด๋อมันจะเล่นป้าบ้าง ก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเจอน้องป๊อกอีกแล้วอุ้ยป๊อกดักหนูรอบที่สามแล้วเนี่ย
ก็ถ้าจะกดดักแล้วเจอกันบ่อยขนาดนี้ก็ไม่เล่นกับพี่เลยมา
เออนี่หนูก็คิดว่าอิงจะมาด้วยนะเนี่ย
อุ๊ยเขาเล่นคาวบอย ไฮยาเขาเล่นคาวบอย
ไว้ใจได้พี่เขาบอกคนนี้เขาไว้ใจได้อัพทูบด้วยพี่พี่
ไม่ไม่ไม่คือคือพี่ตอนแรกพี่จะหยิบเป็นตัวผู้ชายไงพี่หยิบตัวผู้หญิงก็ได้ตอนนี้แป๊บนึงอยู่ไหนวะหาไม่เจอนี่ไงผู้หญิงคนนี้ไงฉันก็เป็นผู้หญิง <laughs> ฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกับพวกคุณ
มีสมี skin กระโปรงแดงไหมเลยพี่
ไม่มีพี่มีแต่ skin อันเนี้ย
โอเคได้อยู่
นี่แหละพี่มีแต่ skin เนี้ยอืมไงฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกับพวกเธอ
A few minutes later.
เออขยับมานิดนึงแหละ
อยากนวดหลัง
โอ้โหเฮ้ยลุงลุงเจอลุงเจอลุง พี่เกิดหลังบ้านสองชั้น
อุ้ยคิดถึงลุงจัง
อย่าคิดถึงมันเลยพี่โคตรเกลียดเลยแม่ง
เล่นเครื่องก่อนเลย
เอ๊ะ งานการไม่ทำเล่นจากเครื่องไอ้ลุงเอาแม่งเอ้ยเจอมาถึงก็เล่นเครื่องกูเลยเอ้ยใจเย็นลุงใจเย็น ลุงใจเย็นดิเรามีอะไรเราคุยกันได้นะลุง
โอ้ เฮ้ยลุงคนนี้มือเร็วอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่มันเช็คพี่อย่างไวเลยเมื่อกี้เนี่ย
ลุง
โอเคตรงนี้หมด มาพี่ปั่นละ
Oh no check
อ๋อ แช็ค
Is that a check I see?
แช็คลุงแช็คลุง
Oh no.
อืม
Oh
พี่ว่า hunter เข้ามาเซตแบบนี้เขาจะขังให้เราแบบว่าซื้อปิ้งไก่จากแจ็คให้ได้
Oh shoot.
เฮ้ยมือไวจริงว่ะมันมาแบบเราก็ไปไอ้นี่
โอ้แกรี่
อืม
อีฟที่นี่ไม่มีหรอกนะ
อืม
อีฟน่ะมันไม่อยู่ที่นี่หรอก
ไม่มีอีฟมีแต่อีฟอีฟก่อนอีฟอีฟก่อนมึงอย่าเพิ่งมาตามกูอีฟอีฟ
แต่อีฟไม่เปิด
you know อีฟอีฟ
โอ้ยเขาเปิดกันตรงนี้เอาเขาเปิดกันตรงนี้
ว้ายอุ้ยลุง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 เล่นเครื่องลุงเล่นเครื่องใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อ่านเดี๋ยวพี่อ่ะ น่าจะสองหน้าไม่ได้แล้วเราลากออก
ใช่เพราะว่าเห็นเปิดกันอยู่
ว้ายลุงมา ลุงมันมาเอ้ยไหนเมื่อกี้ใครเรียกลุงวะอุ้ยขอโทษค่ะลุง อย่าทำหนูเลยนะคะ ลุงแม่งมาเล่นหลังเครื่องละ
โอ้โย
โอนโย โอนโยโอนโยโอนโย
เอ้ย ใครมันได้ปืนใครมันได้ปืนต้นเกมแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ยโชคดีเกินไปเปล่าเกินไป
น้องป๊อกเหรอน้องป๊อกเปิดได้ปืน
อืม เกินไปเกินไป ลุงมันเดินมาจากหลังบ้านอุ้ยลุงมันจะอยู่หลังบ้านอยู่เลยอะ
ติดตู้โทรศัพท์
หน้านี้หน้านี้ ลุงมันยืนเฝ้าเครื่องเก่าพี่แล้วอะตอนเนี้ย พี่ต้องเปิดเครื่องใหม่อะ
ตรงนี้เป็นของลุงใครห้ามปั่นเนอะ
คืองี้นะลุงขอแล้วกันนะเครื่องตรงนี้
เห็นมันไก่เสร็จลุงก็เลยขอแซบแซบ
แม่งเอ้ย ลุงขอมาเด้อแซ่บๆมาเด้อแซ่บๆลุงกูก็เล่นไม่หยุดเลยมันตีใครโอ้มันขีดได้แล้วด้วยขีดคนสวนได้คนนึงแม่งขอสักคนนึงได้ไหมก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อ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 ก
ป๊
ป๊อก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  พี่ขอปั่นให้ได้สักเครื่องหนึ่งก่อนนะเพราะว่าแบบเครื่องมันช้ามากเลยขนาดขนาดลุงไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยขีดอย่างเดียวเนี่ย
ได้เลย
มีเครื่องหลังบ้านสองชั้นเสียดายลุงแม่งยืนค่อมเครื่องแล้วมั้งเนี่ยลุง มันขีดฝั่งนู้นไหมอะลุงอะมีมีมีใครโดนมันขีดบ้างไหม
เห็นค่ะหนูไม่เห็นหนูกำลังฮิวกันอยู่
มันมันมันขีดเครื่องชานสาม
ใช่ใช่มันขีดเครื่องพี่แล้วตอนเนี้ย มันก็ขีดอยู่เรื่อยๆนี่หว่าเอ้ยเอ้ย เอาแต่เอ้ยยังยังไม่เข้าหรอกยังไม่เข้าใจเย็นดิลุงมีอะไรคุยกันได้โถ ไม่รู้หรอกกูปั่นต่อ อ้าวสาวน้อยโดนแทนเหรอ
ให้สาวน้อยโดนแทน
โอเคค่อยสบายใจหน่อยเล่นไม่โดนพี่ก็สบายใจ <laughs> ลุงมันยืนมองเลยไอ้ลุงพอแล้วลุง ทำอะไรเนี่ยลุงอ่ะ ลุงเดินแล้วลุงเริ่มเดินแล้วเอ้าแล้วหมอไปอะไรกับเขาเอาสวัสดีเอมม่า อ๋อหมอไปกวนตีนเขาบอกไปไปด้วยดิไปด้วยดิหมอไปกวนตีนไม่เรียกเลยเนี่ย ผมก็ต้องการกวนตีนคุณลุงเหมือนกัน น้ำยาเพิ่มความเร็ว โอ้โหผมต้องการเงินอีกนิดนึงอะ ขีดเครื่องอะไรลุงไม่มีใครเล่นเครื่องลุงเลยเนี่ยลุงตลกแล้วเนี่ย <laughs> ลุง ลุง ไม่ต้องห่วงนะตอนนี้มี
ลุงบอก
hunter ไล่อยู่ตัวเดียว
ลุงบอกอย่ามายุ่งกับลุงโอ้
โอ้โหกูรู้แล้วหมอมันทำอะไรกูรู้แล้วหมอมันทำอะไร
มาแล้วน้องโดน น้องโดนแจ็คไล่เป็นลายต่อปุย
อ้าว
อ้าว แจ็คเดินกลับ แจ็คเดินกลับ เอาเครื่อง เอาเอาเอาสาวน้อย
เฝ้ามาเฝ้าสาวน้อยมาเฝ้าสาวน้อย
วุตาฮ่าเฮ้ยไม่โดนหรอกลุงบ้าเปล่าเนี่ยลุงโอ้เกินไปลุงขอวาดรูปลุงแป๊บนึงนะ
โอ้ my god สาวน้อยเดินวนอย่างนี้
วาดรูปลุงแป๊บนึงลุงหน้าตาแบบนี้อืม วางตรงนี้เลยลุงเดินมาดิลุง <laughs> ลุงครับ ลุงครับ อ่ะยืนดูไปได้ลุง <laughs> ไอ้ลุงขังตัวเองลุง ลุงโอเคเปล่าอยู่โอเคแมน
โอ้โหสาวน้อย
อืมอืมอืม
เดินวนกับพี่อย่างนี้
ลุงโอ้ยลุงจะห่วงเอ้ามึงขังตัวเองเองนะอันนี้มึงขังตัวเองเองนะ ลุง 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 เขาทำอะไรอ่ะ ครับ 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 อ่าสู้สู้กันไปนะตรงนู้นน่ะตรงนี้ก็สู้อยู่ กูได้ตังค์แล้วกูไปซื้อแป๊บ โอ้โหมันยังปั่นไม่ได้ด้วยซ้ำลุงใจเย็นดิ โอ้โหลุงพังเครื่องใหญ่
สงสารแกดิแล้วโอ้ยได้คนเดียว
ใช่
เอ่อสถานีสามถ้าจุดได้เครื่องจี้พร้อมเลยเอ้ยสถาเอ้ยไอตรงหลังสองชั้นน่ะจุดได้จุดได้เมื่อไหร่คือเครื่องจี้พร้อมจุดเลย
จังหวะนี้แหละกูจังหวะนี้แหละ
หลังสองชั้น
สถานีสอง
หลังสองชั้น
อ๋อโดนไล่นี่หว่า
ลุงลุงมันยังไม่ยอมหยุดเลย
โอ้ no
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยแกลี่เนาะ
ใช่ เอาตีพังแกลี่
มีมีมีใครสะกิดเครื่องหลังสองชั้นได้ไหมอ่ะ
หลังสองชั้นเหรอโอ้โห
ใช่มันจะเสร็จแล้วอ่ะ
มันเฝ้าอ่ะพี่พยายามสะกิดหลายรอบแล้วมันเฝ้าไม่หยุดเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องเปิดเครื่องใหม่
โอเค
สงสัยต้องเปิดเครื่องใหม่แทน
พี่พยายามมาช่วยอยู่พี่พยายามมาช่วยอยู่ โอ้โหจะช่วยไงวะน่ะ โอ้โห ใช้ skill ไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้ โอเคโอเคพี่พยายามส่งให้เรื่อยๆอยู่ ฮายาอาเลนอยู่ไหนอะ มันได้เพื่อนแทนมันได้เพื่อนแทน โอเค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  เออสวย
โอ้ยโดนลุงป่วน
สวย สวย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 แตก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 เอากดผิด <laughs> เรากูไปกดน้ำหอมเพื่อ โอเคเพื่อนหลุดเพื่อนหลุดไปแล้วเพื่อนหลุดไปแล้ว ไอไอเด็กไอเด็กเปิดเครื่องใหม่อยู่ โอเค เลนจ๋าพี่มาแล้ว อ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่ช่วยฮิวพี่ช่วยฮิว
มีคน มีคนไปสะกิดจุด
อะไรนะ
มีใครมีคนไปจุด <laughs>
อ๋อโอเคเรียบร้อยฮาฟเต็มถังฮาฟ
ออฟ
สวัสดีฮาฟคนสวยขอจิ้มตูดหน่อย
ลุงลุงเดินไปแถวสองชั้น
อ๋อมีใครเห็นไหมว่าหลุมอยู่ไหน
เอนเดอร์
ยังไม่เห็นนะคะ
งั้นพี่ซื้อไว้ก่อนแล้วกันอะซื้อไว้ก่อนแล้วก็มีนาฬิกา อ๋อลุงกำลังเดินมานะ อ่ะอ่ะกูสับเป็นอะไรดีเนี่ย ลุงเดินมานะระวังนะ มันมาแล้วนะอุ้ยปะปายาปอกเปียกโดน ลุง
ไม่
ใจเย็นลุง
หลุมไม่ได้อยู่ม้าหมุน
สับกันเปิดได้นะพี่มีน้ำหอม
เฮ้ย
โอ้โหลุง ผมมีน้ำหอมผมมีน้ำหอม เอาแล้วเอมม่าเดินมาทำไมตรงนี้ <laughs> ไม่รอให้มันตีเพื่อนก่อน อย่าเพิ่งโดนตีนะเอ้ยพี่ซื้อของไม่ได้แล้ววะ ตังค์พี่หมดวะ
ปะย่าน้องคิดว่าพี่จะช่วยน้องได้ไหม
อืมแล้วฝั่งนู้นเหลือปะปะย่ากับ กับจี้อ่ะเขาอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยอ่ะ
น้องมาช่วยโอ้ยโอ้โหไม่ก็ อือหือแจ็ค
โอ้โหมีใครเปิดวาร์ปไปฝั่งนู้นบ้างได้ไหม
โอ้โอ้ยแหลกอ่ะ
งานนี้
แย่แล้วแหลกแหลกแหลก
ไปช่วยปอกทันไหมเนี่ย
ไกลเกิน
โอ้งัดไม่ได้ว่ะ ตาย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  โอ้ติด
พี่จี
ติดติด
ไม่นะจี้เขาอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลย
น้องปิงอ่ะ เขามีเกาะทอง
ไอ้หลุม หลุมสะพานเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลุมสะพานพี่ซื้อแฉลงทิ้งไว้
กำลังงัดอยู่พี่กำลังงัดอยู่
โอเคโอเคโอเค งั้นตรงนี้พี่ไม่ช่วยละพี่กลับไปหาจี้ดีกว่า พี่กำลังมาทางนี้ครับ
ได้เลยค่ะ
แต่ว่าพี่ว่าพี่ทิ้งน้ำหอมไว้ซัมติงสักที่
พี่ฉันต้องรอด
A few minutes later.
พอปะ
โอ้โห
หลุมอยู่ตรงอยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยสะพานเลยสะพานเลยเพิ่งไปอันนี้มาเมื่อกี้เนี่ย
โอเคโอเคพี่
ลักบี้ซื้อมาแล้ว
อุ้ยขอบคุณครับ
ตรงนี้นะจี้
ขอแค่
ไปที่ตัวเอง
ตรงนี้นะ
ได้ค่ะพี่
โดนพี่โดนพี่สวย ไอ้เดี๋ยวกูสับลักบี้ผิด เนี่ยเนี่ย ไม่เป็นไรพี่บล็อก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  สวยสวยสวย
บอกอยู่
พี่บล็อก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 ไปเลยพี่บล็อกพี่บล็อกพี่บล็อกว้ายมึงก็พร้อมเกิน
อยู่ อยู่ บอกอยู่ บอกอยู่
สับของผิดพี่ขอโทษ พี่ขอโทษเจ๊
<chuckles>
เจ๊
พี่
เฟสสองเฟสสองพี่เฟสสองเฟสสอง
ตัวนี้
เป็ดสอง
ใกล้ใกล้ใกล้หลุมใกล้หลุม
เดี๋ยวพี่ล่อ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 
น้องได้สปรินต์คือจบเลยพี่แต่ลุงมันลุมว่ะ ลุงมัน พี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่นะ ไม่นะเออจีผิดที่พี่เองพี่ขอผิด พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
<chuckles>
พี่นึกว่าพี่สับดีแล้วพี่ขอโทษ
ทำไมลูกบี้ รักบี้น้องมันผอมๆจังเลยพี่
รักพี่ผอม
พี่ขอโทษ
มันมันผอมๆไม่ว่ามันเปิดไฟได้ด้วย
มันเป็นความผิดของพี่เอง
แผกแผก
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ